ทายสิ่งของกับ
สวัสดีครับวันนี้
บักห้านี่ไง
ผมมาทายสิ่งของกับเพื่อนนะครับวันนี้ผมต้องมาครับ
มาครับ เอ้ยกดยากว่ะ
ก็กด
มาครับ ทายสิ่งของกับบักหานี่ครับ
บักขวาบักลาครับบักลาครับบักลาครับ
ร้านหุ้นโนไม่จอย เอาเป็น อืม มากูได้ละ
ก็ได้แล้ว มาอย่านั่งด้วยกัน
เคลมยืนยัน อ่า เอาไง
ท้ากันเลย
ไม่มึงอะบอกก่อนดิว่ามันทำไม มันให้ลอง
มึงลองลองยกขึ้นดิ อ๋อเรื่องมันจะมีให้เลือก เอิม
เขย่าดิ
ไม่กูเลือก อืมการโจมต
อ๋อมันเขย่าได้
ี
เขย่าได้ด้วยมีเสียงก๊อบแก๊บ อืม เฮ้ยมันเรื่องเหมือนกูไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงมันหนักหนักหนัก
ไหนลองวางดิ เฮ้ยมึงเรื่องเหมือนกูปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฝากไว้
อ้าว
ไอ้เหี้ยดึงกันด้วย
ไอ้เว้ย เรื่องเหมือนกันซะด้วย
ใจตรงกันจัดไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย กูสาเรื่องอะไรผมไม่ตอบ
เออกูก็แปลก
เออ กูก็เหมือน
ว่าแต่ เอ้ย แม่งไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะไอ้สัส ขนมเหมือนกันด้วยไอ้เหี้ย ไม่สบายซะด้วยกู กูอยู่กูเลือกอ่ะ
Confirm มา confirm อีกรอบเคลมของ
เอ็ม
กูเขย่าแล้วนะ
เขย่าเหรอ
เปิดปิดไม่ได้ด้วย แมวไอ้ถังเงินไม่รู้อยู่ไหน
ไม่อะ ไปปิดไม่ได้
แมวหิว
มาอ้ามเดี๋ยวนะ
กู drop ได้ด้วย
แข็งแข็งเขย่าเขย่าแล้วมันเหล็ก
เราเปิดดิ เปิดไม่ได้ด้วย
ทุบดิ มันหินเลย
เฮ้ย เฮ้ย กูพอรู้แล้วมึงจะเอาอะไรมา
กูเลยยืนยันนะว่ามึงเลือกอะไร ใครถูก
กูถูก
อ้าวกูเลือกมึงถูกด้วยดิ กูเลือกรองเท้า ทำไมกูไม่ได้ ไอ้เบอร์มาต่อ เนี่ยสนุกอยู่นะเว้ย ซุ่มซุ่มซุ่ม ได้เฮียอะไรไม่รู้กูลืมเนี่ย อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิดได้มันเปิดได้
เปิดไม่ได้ของมึง
อืมกูเปิดไม่ได้เปิดการใช้งานไอเทม เปิดไม่ได้ แปลว่ามันไม่ใช่ของใคร
กูรู้แล้ว กูรู้แล้วโว้
ตีไอเทม
กูรู้แล้ว อ้าว
ไอเหี้ยแป๊บนึงนะ ไม่ลังเลว่ะไอ้เหี้ยจะเอาอะไรดีวะ ใครถูก
กูถูก
เฮ้ยกูก็ถูก
อะไรมึงเรื่องอะไรมา
กูเลือกอันนี้มาเหี้ยอะไรอะไรอ่ะไอ้เหี้ยแปลไทยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โหล
เออโหลอ่ะกูถูก กูได้เสียงปึ๊บ เสียงแปลกๆไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแย่เลยถูกเลยไอ้เหี้ยขนมโคตรแย่อะ
กูหยิบปากกามา กูหยิบปากกามา
กูหยิบกูหยิบกระทะมา อ่ะมึงกูขอเขาหน่อย เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ มัน
อืม กันด้วย
ไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วไอ้สัตว์มึงหยิบอะไรมา
เออไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยก้มน้ำมั่วเลยพวกเราอะ
รู้แล้วหยิบไอ้เหี้ยอะไรมา
ไอ้เหี้ยเหมือนกูเป๊ะ นกเหมือนกันไอ้สัส
เหมือนกันเป๊ะ
แย่วะ กูว่าแล้วไงเหี้ย ไอ้สัส
ไปสีฟัน
ไอ้เหี้ยใจตรงกันนี่แกวะไอ้เหี้ย ไอ้เป็ด
เอามาเอามาใจยังไม่ตรงกัน
ใจบอกเลยใจมันตรงกันแน่นอนไอ้เหี้ยมันจะพาดึงพามันจะพามึงไปหาพี่เลย คือเรื่องแรกเหี้ย ถ้ามันมีอะไรที่มันทำให้แบบมันแบบ ยืนยันครับ
กูเอามามันคือ ที่กูเอามานั้นมันคือบอลลูน
โหล
มันคือลูกโป่ง
โหล อืม เดี๋ยวจะใช้งานไม่ได้
อืมเหี้ย เหี้ย
เปิดการใช้งานไม่ได้
โอ้โหรู้แล้วกูรู้แล้ว กูรู้แล้ว
อ๋ออ๋อกูรู้ของมึงด้วย
โอ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโคตรเหี้ยเลยอ่ะ กูกูเหี้ยโคตรเหี้ย ไอ้ควายลูกบาสไอ้เหี้ย
วัวทายผิดดิมึงอะ
กูถูกกูทายถูกกูทายถูกกูทายลูกบาสไอ้เหี้ย มันโคตรเหี้ยเลย ไฟฉายมันเปิดปิดได้คุยเสียงโคตรดังเลยสัตว์
แก๊กแก๊กกูรู้แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่นะที่หนึ่งจ้า
เฮ้ยแล้วมึงบังเหี้ยเลยเนี่ย
ของกูเป็น ของกู กูบอกกูเลือกรองเท้ามา
กูไม่เชื่อ
กูถามเขย่า ไอ้เหี้ย
กูโยนโทรศัพท์ทิ้งแม่งเลย
กู
อ้าว
ได้ได้ ได้กูได้
เฮ้อ
ไอ้
กูว่ากูเริ่มรู้แล้ว เปิดดิ เปิดไม่ได้ อืม
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ อ๋อ
ว้ากูผิด
แน่ ไอ้เหี้ยเสียงเขย่ากูรู้เลยไอ้เหี้ยเสียงเขย่า ไหน มึงท้ายก่อนก็ได้ไม่ต้องกลัว
อี
ไอ้เหี้ย ของกูเอา กูเอาลูกเต่ามา
กูเอาไฟฉายมา
พี่ชายเฮียอะไรวะเนี่ย
ที่เปิดไม่ได้
เขย่า เฮียอะไรอ่ะ
อะไร เฮ้ย
เฮียอะไรอ่ะ
เยอะคุณคุณ เสียงเฮียมาก
ไอ้เหี้ย วางไอเทม
เหมือนกันทุกอย่างทุกดีไซน์ทุกอะไร ทุกอย่าง
ลูกเต่าไอ้ เอ้ยกูถูก
ผิด
มึงเลือกเลย
ผิด
มึงเลือกอะไรกู
ไม่เลือกไม่บอก โอเคทุกคนนะครับก็ขอไว้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ครับ เลิก ชนะลาก่อน